สวัสดีค่ะคุณครูทุกท่าน วันนี้เราจะมาเปลี่ยนห้องเรียนธรรมดาให้กลายเป็นห้องเรียนออนไลน์กันค่ะ ดิฉันนิสาชนย้ำนุ่นนะคะ คุณครูโรงเรียนอนุบาลสิงห์บุรี วันนี้จะมาพาทำการสร้างห้องเรียนออนไลน์ โดยใช้โปรแกรม GoogleMeet ค่ะ อย่าเสียเวลานะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูทุกท่าน วันนี้เราจะมาเปลี่ยนห้องเรียนธรรมดาให้กลายเป็นห้องเรียนออนไลน์กันค่ะ ดิฉันนิสาชนย้ำนุ่นนะคะ คุณครูโรงเรียนอนุบาลสิงห์บุรี วันนี้จะมาพาทำการสร้างห้องเรียนออนไลน์ โดยใช้โปรแกรม GoogleMeet ค่ะ อย่าเสียเวลานะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ คุณครูจะมาแนะนำนะคะ ให้คุณครูได้รู้จักกับโปรแกรม GoogleMeet กันก่อนนะคะ ว่าใช้ในการทำอะไรได้บ้างนะคะ โปรแกรม GoogleMeet นะคะ เป็นแอปพลิเคชันนะคะของ Google นะ ซึ่งจะมีแอปพลิเคชันหลาย ๆ ตัว เช่น Google Form Google Site Drive หรือว่า Google Photo นะคะ ก็จะมีหลายแอปพลิเคชันให้เลือก แต่ GoogleMeet นะคะ เป็นแอปพลิเคชันที่ถูกสร้างขึ้นมาให้ใช้ในการประชุมผ่านวิดีโอนะคะเราจะมาดูในส่วนรายละเอียดของโปรแกรม GoogleMeet กันค่ะโปรแกรม GoogleMeet นะคะ จะรองรับการประชุมทางวิดีโอระดับองค์กรนะคะ ที่สามารถใช้ได้สำหรับทุกคนนะคะรวมการประชุมได้ทั้งเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ บนมือถือทั้งระบบปฏิบัติการ Android แล้วก็ iOS ค่ะ รองรับการประชุมออนไลน์นะคะ ที่มีผู้เข้าร่วมนะคะ ได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย คนนะคะและสามารถประชุมได้นานสูงสุดถึง หกสิบ นาทีต่อ หนึ่ง การประชุมนะคะ ดังนั้นเราจึงสามารถนำโปรแกรม GoogleMeet นะคะ หรือแอปพลิเคชัน GoogleMeet เนี่ย มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ โดยสามารถใช้ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาได้เป็นอย่างดีนะคะ คุณครูก็สามารถใช้การใช้โปรแกรม GoogleMeet นะคะแทนการสอนในห้องเรียนเป็นการสอนออนไลน์นะคะ สิ่งที่จำเป็นเลยสำหรับโปรแกรม GoogleMeet นะคะ สำหรับครูผู้สอนเลย ครูผู้สอนจะต้องมีอีเมลนะคะ ที่เป็นอีเมลที่ใช้ในระดับองค์กรนะคะ หรือว่า G Suite นั่นเองนะคะ ลักษณะของ Gmail ที่เป็นระดับองค์กรนะคะ จะต้องเป็นชื่อผู้ใช้นะคะ ตามด้วย at sign และเป็นชื่อองค์กรนั้นๆนะคะ ที่ถูกสร้างขึ้นนะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะ แต่จะลงท้ายด้วย ดอท go ดอท ที เอช นะคะ ซึ่งเป็นเมลเฉพาะที่องค์กรนั้นสร้างขึ้นมานะคะ ถามว่า Gmail นี้จำเป็นไหมจำเป็นค่ะ เพราะว่าการประชุมทางวิดีโอที่ คุณครูผู้สอนต้องการจะบันทึกการสอนหรือการประชุมนั้นไปพร้อมกันนะคะ สามารถนำเปิดมาเปิดย้อนหลังนะคะได้นะคะ หรือว่าจะเอามาตัดต่อเป็นวิดีโอเนี่ย คุณครูจำเป็นจะต้องใช้เมลในระดับองค์กรนะคะ แต่สำหรับผู้เรียนนะคะ นักเรียนสามารถใช้ Gmail ธรรมดาได้นะคะ ตัวอย่างของ Gmail ธรรมดาเป็นการสำหรับใช้ใน งานส่วนตัวนะคะ นักเรียนจะต้องลงชื่อเข้าใช้ Gmail ผ่านใน คอมพิวเตอร์หรือว่าเป็น สมาร์ทโฟนนะคะทั้งในระบบ Android แล้วก็ iOS ค่ะ ตัวอย่างของ บัญชี ส่วนตัวนะคะ ก็จะเป็นชื่อผู้ใช้ตามด้วย at sign gmail dot com นะคะ อันนี้ก็เป็นการใช้งานทั่วไปมีความจำเป็น เป็นการประชุมทางวิดีโอเพียงอย่างเดียวนะคะ ในส่วนตรงนี้จะไม่สามารถบันทึกการประชุมทางวิดีโออันนี้เอาไว้ได้นะคะ มาสู่ขั้นตอนการเข้าใช้โปรแกรมหรือแอปพลิเคชัน GoogleMeet อันนี้คุณครูจะแนะนำในเครื่อง พี ซี นะคะ เพราะว่าการที่เราจะสร้างการประชุมเนี่ย เพื่อให้สะดวกต่อการ นำเสนอ สื่อให้กับนักเรียนในขณะที่เราสอนนะคะ แนะนำให้คุณครูสร้างการประชุมจากในเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง พี ซี หรือว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กก็ได้แล้วแต่คุณครูสะดวกนะคะ จะต้องถ้าคุณครูอยากให้เห็นภาพด้วยคุณครูก็จะต้องมีกล้องนะคะ แล้วก็มีไมโครโฟนที่สามารถบันทึกเสียงได้นะคะ ขั้นตอนการเข้าใช้นะคะ คุณครูก็จะต้องเปิดเว็บไซต์ขึ้นมานะคะ คุณครูเปิดจากเว็บเบราว์เซอร์เป็น Google Chrome เนี่ยค่ะ อ่า คุณครูก็จะพิมพ์ เข้าไปเลยนะคะ ที่ เอช ที ที พี semicolon slash slash นะคะ meet dot google เนี่ยค่ะ แล้วก็ dot com เนี่ยค่ะ ก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ในขั้นตอนแรกของการเข้าใช้แอปพลิเคชันหรือโปรแกรม GoogleMeet เลยเนี่ย คุณครูจะต้องลงชื่อเข้าใช้สำหรับคุณครูที่จะสร้างห้องประชุมหรือห้องเรียนออนไลน์นะคะ คุณครูจะต้องใช้ เมลที่เป็นเมลระดับองค์กรนะคะ ก็กดตรงลงชื่อเข้าใช้นะคะ ใช้บัญชีอื่นนะคะ เราก็พิมพ์บัญชีที่เป็นเมลองค์กรของเราลงไปนะคะ ตรงนี้คุณครูจะใช้นิสาชนนะคะ at sign สิงห์ Primary นะคะ อันนี้เป็น เมลองค์กรของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรีนะคะ ที่ให้คุณครูได้เข้าใช้นะคะ มีสำหรับคุณครูทุกคนเลยนะคะ primary go th นะคะ พอครูใส่ username ตรงนี้แล้วก็ถัดไปนะคะ ก็ป้อนรหัสผ่านนะคะ สิ่งที่สำคัญสำหรับคุณครูเลยไม่ว่าจะใช้อีเมลไหนก็แล้วแต่นะคะ จะต้องจำ username และ password ให้ได้นะคะ ก็สลัดผ่านเสร็จแล้วก็กดถัดไปนะคะ ก็จะยังมาหน้าใช้การถามว่าถ้าครูจะตรวจสอบว่าลงชื่อเข้าใช้หรือยังให้คุณครูดูที่มุมขวามือนะคะ จะมีรูปโปรไฟล์โชว์อยู่เมื่อครูเอาเมาส์ไปชี้นะคะ มันก็จะขึ้นว่าบัญชี Google และก็ระบอกนะคะว่าเป็นเมลเข้าด้วยเมลอะไรนะคะ ถือว่าเป็นการลงชื่อเข้าใช้ที่เสร็จสมบูรณ์นะคะ ขั้นตอนการเริ่มประชุมนะคะคุณครูก็จะต้องมาที่หน้าจอการประชุมใหม่นะคะ หรือจะไป ตรงที่ แอปของ Google ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ ขออธิบายเป็นขั้นตอนเดียวนะคะ คือให้เข้าที่การประชุมใหม่ตรงส่วนของ ปุ่มไอคอนตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นส่วนของผู้สร้างห้องประชุมหรือห้องเรียนก่อนนะคะ ในส่วนของผู้เข้าใช้เนี่ยเดี๋ยวจะพูดในลำดับถัดไปนะคะ เข้าที่การประชุมใหม่นะคะ เราก็สามารถสร้างการประชุมโดยการกำหนดเวลาใน Google ในปฏิทินก็ได้ หรือจะสร้างประชุมในภายหลังก็ได้นะคะ แต่ตรงนี้เราจะสร้างแบบตอนนี้เลยนะคะ ให้กดที่เริ่มการประชุมทันทีนะคะ กดได้เลยนะคะ คุณครูก็จะเข้ามายังหน้าจอตรงนี้นะคะ ตอนนี้จะขึ้นเป็นรูปโปรไฟล์นะคะ เพราะว่ายังไม่ได้เปิด ตรงนี้จะเป็นสัญญาณให้เปิดกล้องนะคะ ถ้าคุณครูอยากจะให้เห็นหน้าคุณครูไปด้วยคุณครูก็เปิดกล้องได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของการออกจากการโทรนะคะ แล้วก็เป็นส่วนของไมโครโฟนนะคะ สามารถปิดเสียงได้นะคะ ปิด กล้องภาพได้ด้วยนะคะ คราวนี้มาถึงขั้นตอนที่เราจะเชิญนะคะ นักเรียนของเราเข้ามายังห้องเรียนออนไลน์ของเรา หรือใช้ในการประชุม conference ก็ได้นะคะ ที่เราอยู่กันคนละที่และเราต้องการให้คุณครูมาประชุมพร้อมกันนะคะ ก็สามารถ เข้าเชิญผู้เข้าประชุมได้จากการเพิ่ม สมาชิกนะคะ แต่ตรงนี้จะต้องเป็นการเพิ่มในในอีเมลเท่านั้นเพิ่มด้วยอีเมล เราสมมติว่าถ้าเราไม่มีอีเมลของคนที่เราจะให้ประชุมเราก็ง่ายๆนะคะ เราก็ คัดลอกลิงก์นะคะ ตรงนี้นะคะที่เป็นไอคอน Copy ตรงนี้นะคะ กดเลยค่ะ กดแล้วมันก็จะมีข้อความขึ้นมาว่าคัดลอกลิงก์การประชุมแล้วนะคะ คุณครูก็เอาข้อความตรงนี้นะคะ ลิงก์ตรงนี้ไปโพสต์ยังกลุ่มของคุณครูในกลุ่ม ไลน์นะคะ อาจจะเป็นกลุ่ม ไลน์ ห้องเรียน หรือเป็นกลุ่ม ไลน์ คุณครูในโรงเรียน ถ้าเราต้องการประชุมคุณครูนะคะ ตรงนี้เราจะสอนเราก็โพสต์ลงไปในกลุ่ม ไลน์ ห้องเรียนของเรานะคะ ก็กด คลิกขวาหรือวางหรือว่า คอนโทรล วี ก็ได้นะคะอ่าวางไปเลย อ่าตอนนี้เราก็ส่งลิงก์ของเราไปเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็รอนะคะว่าสมาชิกจะเข้ามาในห้อง หรือยังนะคะ ขออธิบายต่อนะคะ ตรงด้านล่างนะคะ ซ้ายมือตรงนี้จะเป็นรายละเอียดของการประชุมนะคะ ก็จะบอกว่ามี ลิงก์ตรงนี้ให้ Copy สำหรับถ้าตรงนั้นมันหายไปนะคะ ที่หน้าจอเราสามารถมาตรงนี้ได้อะตรงนี้มีข้อความเตือนขึ้นมานะคะ มีคนต้องการที่จะเข้าร่วมนะคะ เราก็ต้องไป อนุญาตสิทธิ์ให้เขาเข้าร่วมเนี่ยค่ะ ตอนนี้นะคะนี่ก็จะมีข้อความเมื่อมีคนที่ได้รับลิงก์แล้ว และต้องการจะเข้าร่วมการประชุมนะคะเขาจะมีข้อความเด้งขึ้นมาที่หน้าจอแบบนี้นะคะ เราก็เลือกที่จะดู แต่ถ้าเราไม่ต้องการให้เขาเข้าร่วมนะคะ คุณครูก็สามารถที่จะกดปฏิเสธได้ทันทีนะคะ อ่ะ ตรงนี้ก็ อนุญาตสิทธิ์โดยการยอมรับเลยค่ะ ยอมรับนี่ค่ะ อ่า ตอนนี้ก็มีสมาชิกเข้ามาในห้องเรียนนะคะ สมมติว่าถ้าได้ยินเสียงแบบนี้นะคะ เสียงเขาเปิดไมค์อยู่ เราสามารถที่จะ ขออนุญาตปิดไมโครโฟนสำหรับคนที่เปิดไมโครโฟนได้ เพราะอาจจะเป็นการรบกวนนะคะ เราสามารถปิดได้นะคะ เมื่อกดที่รูปไมโครโฟนจะมี แถบข้อความแสดงออกมาว่าต้องการจะปิดเสียงคนนี้ใช่หรือไม่ เราก็กดปิดเสียงเลยค่ะ เพื่อป้องกันเสียงการรบกวนนะคะ สำหรับการสอนนะคะคุณครูต้องการให้ห้องเรียนเนี่ยไม่มีเสียงรบกวนคุณคุณครูสามารถปิดไมโครโฟนได้ในขณะที่คุณครูทำการสอน แต่ถ้าคุณครูจะต้องการถามหรือให้นักเรียนนะคะตอบนะคะครูก็ไป กด หรือพูดหรือส่งข้อความไปว่าให้นักเรียนคนไหน เปิดไมค์เพื่อที่จะพูดนะคะ อ่าคุณครูบุญทรงขอคุณบุญทรงยกมือทำไมคะ
สอบถามนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นไรครับ
หนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสองค่ะ ขออนุญาตปิดไมค์เลยนะคะ อ่า ตรงนี้ได้คำตอบแล้วนะคะ ทีนี้ที่หน้าจอนะคะ มันก็จะเป็นการขึ้น ทีนี้เราจะ มาดูที่ไอคอนด้านล่างนะคะ ตรงนี้จะเป็นรายละเอียดการประชุมที่อธิบายไปแล้ว ส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็น ตัวควบคุมเนี่ย ซึ่งเราจะอนุญาตอะไรได้บ้างนะคะ อนุญาตการเข้าถึงด่วนเนี่ย หรือว่าเป็นการอนุญาตแชร์หน้าจอและการส่งข้อความ ถ้าไม่ต้องการให้ ส่งข้อความมาเราสามารถที่จะปิด การอนุญาตตรงนี้ได้นะคะอ่ะตรงนี้อนุญาตเดี๋ยวจะให้ส่งข้อความในการเทสทดสอบนะคะ ในส่วนของด้านบนนะคะ ก็จะมีแสดงจำนวนสมาชิกนะคะ ว่าตอนนี้ มีสมาชิกเข้ามาทั้งหมดกี่คนแล้ว ตอนนี้ ไอคอนที่เป็นสัญลักษณ์เหมือนคลื่นเสียงเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ตัวของคุณครูนะคะ เพราะว่าคุณครูเป็นคนที่พูดอยู่คนเดียว แล้วก็ปักหมุดเอาไว้ด้วยนะคะ ส่วนคนอื่นเนี่ยก็จะมีไอคอนปิดไมค์ตรงนี้นะคะ ถ้าเราต้องการให้เขา จะให้คนไหนที่แสดงหน้าจอเราสามารถปรากฏตึงกับหน้าจอปักหมุดให้เขา ขึ้นมาเป็นรูปแรกได้นะคะนี่แบบนี้นะคะอ่ะถ้าเราไม่ต้องการให้ขึ้นก็เปลี่ยนหน้าจอตรงนี้ได้นะคะ ต้องการที่จะปิดไมค์ตรงนี้ก็สามารถเข้าถึงการอนุญาตได้นะคะ มีการส่งข้อความนะคะ ด้านบนนี้เป็นการส่งข้อความเดี๋ยวจะ ทดสอบนะคะ ทุกคนได้ยินเสียงชัดเจนดีไหมคะ อ่าได้ยินนะคะ เดี๋ยวจะให้ทดสอบส่งข้อความมาอย่างที่กล่องแชทนะคะ หรือกล่องข้อความนะคะอ่ะ เดี๋ยวคุณครูก็จะพิมพ์ข้อความสวัสดีทักทายนักเรียนลงไปนะคะ การส่งข้อความที่เป็นการประชุมแบบนี้นะคะ ก็จะเน้นข้อความที่สุภาพนะคะ แล้วก็เป็นการสื่อสารนะคะะตอนนี้ก็มีครูปุ๊กนะคะครูกาญจนาครูจิตนภานะคะคุณครูบุญยังนะคะ เข้ามาตอบข้อความเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะประยุกต์เป็นการใช้ให้เด็กรายงานตัวก็ได้นะคะ ที่ให้ส่งข้อความมารายงานตัว แต่ภาพหน้าจอเนี่ยมันอาจจะถ้ามีเด็กจำนวนเยอะๆเราอาจจะดูได้ไม่ครบถ้วนนะคะ แต่ว่าในหน้าจอเนี่ยเมื่อมีคนเข้าหรือคนออกเนี่ยมันจะมีข้อความเตือนทันทีเลยนะคะ อ่าในในส่วนของแถบเมนูด้านบนขวามือนะคะ คราวนี้เราก็จะมาดูในแถบด้านล่างกันบ้างนะคะ ก็จะมี สัญลักษณ์เป็นรูปฝ่ามือนะคะ เป็นการยกมือนะะถ้าคุณครูกดยกมือแบบนี้ทุกคนเห็นอะไรบ้างคะ ไปปรากฏที่หน้าจอของนักเรียนใช่ไหมคะ อ่าเป็นรูปเป็นเป็นการอาจจะให้นักเรียนส่ง หรือว่ายกมือถามคำถาม นักเรียนมีปุ่มยกมือไหมคะ อ่านักเรียนทุกคนลองกดปุ่มยกมือหน่อยค่ะ อ่าก็จะมีไอคอนเป็นรูปมือนะคะ ขึ้นมาที่จอแสดงว่านักเรียนคนนั้นต้องการที่จะสอบถามหรือว่ามีข้อสงสัยในขณะที่คุณครูกำลังสอนนะคะ คุณครูก็สามารถที่จะรู้ว่าคนไหนต้องการจะถามอะไร สมมติว่าขึ้นหน้าจอแบบนี้มันดูเป็นเรียงกันแบบนี้เราอยากจะเปลี่ยนเมนูการนำเสนอตรงนี้นะคะ ให้คุณครูมาที่ จุดสามจุดตรงนี้นะคะ ด้านด้านล่างขวามือนี้นะคะ จะมี เมนูที่เรียกว่าเปลี่ยน layout นะคะ ก็คือการเปลี่ยนรูปแบบการแสดงของหน้าจอนะคะ ปกติเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ที่อัตโนมัตินะคะ ก็คือโปรแกรมมันก็จะเลือกให้ว่าเราจะเอาหน้าจอแบบไหน โปรแกรมมันจะจัดให้อัตโนมัติ แต่ถ้าเราต้องการ เลือกแบบไปแถบตรงกลางด้านข้างแบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะเนี่ยรูปร่างของมันก็จะเปลี่ยนไป ใครที่พูดนะคะ มันก็จะเด้งมาที่หน้าจอตรงกลางนะคะอ่ะเดี๋ยวจะทดสอบอ่ะคุณตุ๊กช่วยพูดหน่อยค่ะ เปิดไมค์พูดกับคุณครูนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าเห็นไหมคะ เมื่อขณะที่ครูตุ๊กพูดเนี่ย หน้าจอของครูตุ๊กจะแสดงมาอยู่ที่ตรงกลางเลยนะคะ เพื่อจะให้ทุกคนสมาชิกได้เห็นชัดเจน ขอบคุณคุณตุ๊กมากค่ะ ปิดไมโครโฟนได้เลยค่ะ นะคะ ก็จะ สลับหน้าจอให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ แต่ถ้าเราต้องการให้เห็นแบบเต็มหน้าจอเลยนะคะ คุณครูก็สามารถคลิกตรงคำว่าเต็มหน้าจอได้ แบบนี้นะคะ ก็จะไม่ไม่เห็นส่วนต่างๆของหน้าจอเลยนะคะอ่าหรือว่าต้องการที่จะเปลี่ยนภาพพื้นหลังนะคะ เห็นโอ้โหทุกคนอยู่ในทุ่งหญ้าก็มีอยู่ในห้องสวยงามค่ะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนภาพพื้นหลังตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็สามารถ มีคำอธิบายภาพได้ด้วยนะคะ แต่รู้สึกว่าจะจำกัดให้เป็นเฉพาะภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ ในส่วนตรง เมนูที่เขียนว่าการนำเสนอทันทีเนี่ย ตรงนี้คุณครู จะเอาไว้ทำอะไรได้บ้างนะคะ ตรงนี้เป็นการใช้ในกรณีที่คุณครูต้องการที่จะ ให้นักเรียนนะคะ เห็น คลิปวิดีโอหรือสื่อการสอนที่คุณครูเตรียมมานะ ในขณะที่คุณครูกำลังสอนเนี่ย คุณครูสามารถที่จะกดตรงเมนูที่เรียกว่านำเสนอทันทีนะคะ แล้วก็เลือกนะคะ อาจจะเป็นแถบหน้าต่างนะคะ ถ้าทั้งจอก็จะเห็นเป็นหน้าตาแบบนี้ที่ปรากฏอยู่นะคะ แต่ถ้าเลือกเป็นหน้าต่าง มันก็จะมีหน้าต่างให้คุณครูเลือกว่าครูอยากจะให้นักเรียนเห็นอะไร สมมติว่าคุณครูกำลังสอนอยู่ เปิด YouTube จะให้นักเรียน YouTube นะคะ มันก็จะเห็นขึ้นมาคุณครูเลือกตรงคำว่า YouTube นะคะ แล้วก็กดแชร์ออกไป อ่า นักเรียนก็จะเห็นคลิปวิดีโอ อ่า ตรงนี้ได้ยินเสียงไหมคะ นักเรียนได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินนะคะ อันนี้ก็เปิดมาจาก YouTube นะคะ สามารถที่จะแชร์หน้าจอจาก YouTube ได้เลย
Hello everyone. How was your day? สวัสดีค่ะนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะ พบกับครูตูนนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารค่ะ
อ่าถ้าเราสอนไปแล้วเราต้องการจะ
หรือสระเสียง
หยุดการแชร์นะคะ คุณครูก็มาคลิกตรงนี้ได้เลยนะคะ
ที่เราเรียน
ว่าหยุดหยุดการแชร์
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ A
นะคะ
A T T at B A T bat B A T bat แปลว่าค้างคาวนะคะ
อ่า คราวนี้ถ้าคุณครูอยากจะแชร์ในส่วนของ
เริ่มเลยค่ะ
เมนูไอคอนตรงอื่นนะคะ ที่ เป็น PowerPoint ก็ดีที่คุณครูเตรียมมาครูก็สามารถคลิกไป ที่แท็บของ PowerPoint แล้วก็กดแชร์ได้เลยค่ะ นักเรียนก็จะเห็นเป็นภาพ PowerPoint นะคะ ที่คุณครูเตรียมมาแล้วก็สอนไปด้วยได้นะคะ คราวนี้ ในส่วนตรงนี้ก็เมื่อต้องการจะหยุดแชร์คุณครูก็กดปุ่มที่หยุดแชร์ได้เลยนะคะ ก็จะกลับมาที่หน้าปกติแบบนี้นะคะ อ่ะอันนี้ก็เป็นการประชุมหรือการสอนในห้องเรียนออนไลน์แบบเบื้องต้นที่มีการตอบโต้นะคะ เป็นการสื่อสารสองทางเนาะ นักเรียนสามารถที่จะตอบโต้กับคุณครูในกรณีที่มีข้อสงสัยหรือข้อคำถาม ก็สามารถที่จะแสดงโต้ตอบกันได้นะคะ คราวนี้เราอยากจะบันทึกการสอนตรงนี้เก็บเอาไว้ใช้นะคะ เพื่อที่อาจจะไปใช้ในครั้งต่อไปหรือจะเก็บเป็นไฟล์วิดีโอให้นักเรียนได้กลับไปทบทวนนะคะ หลังจากที่เรียน สอนสดแบบนี้ไปแล้วนะคะ เราก็มาที่ไอคอนที่เป็นจุดสามจุดตรงนี้นะคะ เน้นย้ำอีกทีนะคะว่าสำหรับการบันทึกการประชุมตรงนี้ คนที่เป็นการ เปิดห้องประชุมหรือเปิดห้องเรียนออนไลน์เนี่ยจะต้องใช้เมลองค์กรเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นเมลปกติที่ลงท้ายด้วย จีเมล ดอท คอม เนี่ยจะไม่สามารถ บันทึกการประชุมได้ ไอ้เมนูบันทึกการประชุมตรงนี้จะไม่ขึ้นนะคะ อ่ะ คราวนี้ก็ลองกดบันทึกการประชุมนะคะ เมื่อกดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอตรงนี้ขึ้นมานะคะ ที่ด้านขวานะคะ บอกว่าคุณต้องการที่จะเริ่มบันทึกวิดีโอของคุณเลยไหม คุณครูก็กดเริ่มบันทึกทันทีนะคะ ก็มีการตรวจสอบความพร้อมนะคะ การบันทึกวิดีโอเนี่ยมันจะมีเกี่ยวข้องกับนักเรียนนะคะ มันก็จะไปคำนึงถึงสิทธิ์ของแต่ละคนด้วยเนี่ย เราก็จะมีการขออนุญาตนะคะ ว่าเราจะขออนุญาตบันทึกวิดีโอตรงนี้ ทุกคน อนุญาตไหมนะคะ เมื่ออนุญาตเราก็กดที่เริ่มเลยค่ะ เมื่อกดเริ่มนะคะ ที่มุมด้านขวาซ้ายมือนะคะ จะมีไอคอนบันทึกนะคะ เมื่อสัญญาณสีแดงแบบนี้แล้วนะคะ แสดงว่าวิดีโอนี้กำลังถูกบันทึกนะคะ จะต้องรอรอสักครู่ให้ โปรแกรมมันประมวลผลนิดนึงนะคะ ถ้าขึ้นเป็นไอคอนสีแดงแล้วก็เป็นรูปตัวคำว่าบันทึกตรงนี้นะคะ แสดงว่าตอนนี้วิดีโอของเราที่เรากำลังสอนอยู่ตอนนี้นะคะ ถูกบันทึกเอาไว้แล้วนะคะ คุณครูก็สามารถที่จะบันทึกการสอนของคุณครูในครั้งนั้น เก็บเป็นไฟล์วิดีโอไว้ได้ ไฟล์นี้จะเก็บไว้ที่ไหนคะ ไฟล์นี้จะถูกส่งไปเก็บไว้ที่ Drive ของคุณครูในเมลที่คุณครูลงชื่อเข้าใช้งานไว้นั่นเองนะคะ เมื่อคุณครูบันทึกวิดีโอจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็ไป หยุดการบันทึกนะคะ ที่หน้าจอตรงนี้นะคะ หยุดการบันทึกปุ๊บ แล้วก็คลิกอ่ามันก็จะมีข้อความเตือนขึ้นมาว่าเราจะเก็บสิ่งนี้ไว้ใน Drive ของคุณนะคะ เราก็กดหยุดบันทึกได้ทันที อ่าเมนูตรงนี้ก็จะหายไป แสดงว่าไม่ได้บันทึกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของการใช้งานในการบันทึกวิดีโอ ในการควบคุมนะคะ การเข้าถึงสิทธิ์และการขออนุญาตนะคะ เมื่อมีคนต้องการจะเข้าร่วมห้องประชุมเราก็ต้องมีการ อนุญาตให้เขาเข้าร่วมประชุมนะคะ ตรงนี้มีทริคอีกนิดนึงนะคะสำหรับคุณครูที่มีกระดานที่เป็นปากกานะคะ คุณครูสามารถใช้เมนู ไอคอนตรงนี้นะคะ Whiteboard Jam นะคะ เป็นการเขียนกระดานนะคะ เนี่ยสามารถ คุณครูสามารถถ้าคุณครูมีปากกานะคะคุณครูก็สามารถเขียนลงไปในไวท์บอร์ดตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นเมาส์เนี่ยอาจจะเขียนได้ไม่ถนัดเท่าไหร่นะคะ ถ้าคุณครูมี เป็นไอ้นี่ปากกานะคะคุณครูก็สามารถเขียนได้เวลาที่เราต้องการจะอธิบายเพิ่มเติมสำหรับ เด็กนะคะว่า เช่นเป็นข้อคณิตศาสตร์หรืออะไรเงี้ยเราจะสามารถเขียนเป็นตัวเลขนะคะ มีเครื่องมือสำหรับลบได้นะคะ เพิ่มรูปภาพนะคะอ่ะสมมติว่าอยากจะเขียนข้อความเป็นจำนวนตัวเลขอ่ะยี่สิบสามบวกด้วย ห้า อ่าแบบนี้เป็นเท่าไหร่ก็ขีดเส้นใต้ก็คือเป็นเหมือนลักษณะของการเขียนนะคะเราสามารถเปลี่ยนพื้นหลังก็ได้ให้เป็นตารางเป็นจอดำนะคะ เปลี่ยนสีของปากกาก็ได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ถ้าคุณครูมีกระดานแล้วก็มีปากกานะคะ ก็สามารถใช้งานได้ ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเป็นเมาส์ก็มันอาจจะไม่สะดวกนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเขียนได้ยากนะ สมมติว่าอ่ะอันนี้เป็นตัวเลขก็อ่ะเท่าไหร่คะก็ สอนนักเรียนไปแล้วก็เขียนไปด้วยนะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นทริคที่เพิ่มให้นะคะ เมื่อเราไม่ต้องการใช้แล้วเราก็ปิดไปเลยนะคะ ปิดตรงนี้ แล้วมันก็จะมีไฟล์นี้ค่ะ แนบเอาไว้ด้วยนะคะ แนบอยู่ที่ด้านขวานะคะ เป็นไฟล์ที่เรา เขียนเอาไว้แล้วนะคะ มันก็จะแนบเป็นไฟล์เอาไว้ให้นะคะ สำหรับที่จะเขียนต่อไปยังเฟรมอื่นๆนะคะ เลือกเฟรมได้ด้วยนะคะ เมื่อคุณครูสอนเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปสมมติว่า คุยกับนักเรียนแล้วสอบถามอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูก็จะ ยกเลิกหรือว่าเลิกการประชุมนะคะ ครูก็มาที่รูปโทรศัพท์ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ออกจากการโทรเนี่ยครูก็คลิกเลยนะคะ ถ้าเราออกเนี่ยหมายถึงว่าเราออกคนเดียวนะคะ นักเรียนอาจจะยังอยู่ในห้องนั้น แต่ถ้าเป็นการจบการโทรก็คือเป็นการปิดห้องเรียนนะคะ ทุกคนก็จะเข้าสู่ห้องตรงนี้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวครูจะกดจบการโทรนะคะ อ่า การประชุมก็จะถูกยกเลิกนะคะ นักเรียนที่เข้าอยู่ในห้องก็ จะออกจากห้องเรียนไปทุกคนนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการเข้าใช้โปรแกรม GoogleMeet นะคะ สำหรับคุณครูที่ต้องการสร้างห้องเรียนนะคะ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับขั้นตอนการเข้าใช้โปรแกรม GoogleMeet นะคะ คุณครูก็จะสามารถสร้างห้องเรียนออนไลน์นะคะ เอาไว้ใช้สำหรับนักเรียนของคุณครูได้นะคะ โดยที่ คุณครูกับนักเรียนอาจจะไม่ได้อยู่ในสถานที่เดียวกันนะคะ หวังว่าคุณครูจะนำความรู้ตรงนี้นะคะ ไปปรับใช้กับโรงเรียนของคุณครูนะคะ สำหรับในวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ